สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เรื่องกินข้าวเป็นเหตุจริงๆด้วยค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่ระคายเคืองจิตใจของอีเถิกเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า พอมีการติงและ FC เขาก็ติงไปด้วยนะว่าทำไมผัวไม่มานั่งกินข้าวด้วย ผัวไปไหนผัวไม่มานั่งกินข้าวด้วยอีเถิกถึงกับต้องทำคลิปชี้แจงนะคะว่าทำไมผัวไม่มากินข้าวด้วย ค่ะอีเถิกเนี่ยนอกจากจะทำคลิปชี้แจงแล้วนะคะตอนขึ้นไลฟ์ก็ยังใช้หัวข้อว่าทานข้าวนั่นก็คือว่าไอ้เรื่องกินข้าวแล้วผัวไม่มานั่งกินด้วยเนี่ยมันกลุ่นกลุ่นกลุ่นอยู่ในใจของอีเถิกอยู่แล้วอุตส่าห์ทำครัวคิดว่าจะได้กินพร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูกแต่ปรากฏว่าผัวก็เลือกไปนั่งกินข้างนอก มันเป็นการแสดงว่ารสมือของตัวเองใช้ไม่ได้หรือเปล่าหรือผัวเบื่อหน้าเมียเต็มที อีเถิกก็ต้องทำคลิปอธิบายว่าที่ไอ้พวยเนี่ยไปนั่งกินข้าวข้างนอกเป็นเพราะว่าไอ้พวยต้องการจะให้พวกยูทูบเบอร์ได้คอนเทนต์ต้องมีคอนเทนต์ไปนั่งกินข้าวทุกคนก็จะได้ถ่ายคลิปนั่นดีไปซะอีกดีไปซะอีก แต่ดูๆไปแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นละค่ะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะดิฉันที่ทำคลิปแล้วก็พูดถึงทำไมผัวไม่กินข้าวด้วยมี FC ของพวกมันถามจนไอ้พวยศูนย์ค่ะ ไอ้พวยต้องมาขึ้นไลฟ์แล้วก็ชี้แจงและยังมีการบล็อก FC คนนั้นไปด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
เดี๋ยวก็ดราม่าหรอกมานั่งใกล้ลุง
มันผ่านยุคดราม่าไปหมดแล้ว
เห็นไหมมานั่งใกล้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยว FC ก็ว่ามานั่งใกล้ลุง
ดราม่ามันมีอยู่แล้วค่ะวันนี้เปรี้ยวไม่กล้าออกมานั่งกินข้าวด้วยเพราะรูปที่ดิฉันเอาไปลงที่มันออกมากินข้าวข้างนอกมีเปรี้ยวนั่งกินอยู่ด้วยมีเปรี้ยวอยู่ในซีนด้วยก็มีการดราม่ากันว่าทำไมไม่ไปกินกับเมียมานั่งกินกับเปรี้ยวอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้นี่ก็เลยต้องอธิบายและก็มีการหยอกเสือพาไปว่าเดี๋ยวก็ดราม่าหรอกมานั่งใกล้ลุง กับเสือคงไม่เท่าไหร่มั้งคะแต่ถ้าไปนั่งใกล้เปรี้ยวเมื่อไหร่แล้วก็น่าจะเป็นปัญหาค่ะเพราะไม่เพียงเฉพาะฝั่งตรงข้ามเขาคิดคนของคุณก็คิดว่ามันมีอะไรพิลึกพิลึกระหว่างคุณกับเปรี้ยวหรือเปล่าคุณถึงเดือดเนื้อร้อนใจต้องออกมาอธิบาย
มี FC หลายท่านนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็มี FC บางท่านนะครับ ที่ เป็นเพื่อนไลน์กับลุงนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนี่แหละนะ ชื่อนะครับ ชื่อ NUCH นะครับ88นะครับ ชอบตั้งประเด็นถามเรื่องเกี่ยวกับการทานข้าวตอนเย็นนะครับทำไมไม่ทานกับครอบครัวลูกทำไมไม่ทานกับป้าทานกับลูกนะครับ วันนี้ลุงก็คอมเมนต์เข้าไปนะครับตอบทักทายเข้าไปว่า อย่าเยอะนะครับ ปกติลุงก็กินข้าวอย่างนี้อยู่แล้วทุกวันนะครับ จะนั่งกินข้าวกับใครมันไม่เกี่ยวนะครับ แต่มีการส่งภาพไอ้เปรี้ยวมาให้ลุงดูนะครับ
จะส่งรูปย่าให้ดู
ไอ้เปรี้ยวมันก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับเป็นแอดมินบริษัท นะก็มีแอดมินน้อย นะเป็นลูก ที่ต้องดูแล
เป็นลูกหลานเป็นลูกหลาน
นะ เปรี้ยวก็เปรียบเสมือนหลานนะแอดมินน้อยก็เปรียบเสมือนเหลนนะครับหลานเหลนนะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับอย่าคิดเป็นอื่นนะครับ อย่าเยอะนะครับ เพราะไม่อยากให้ FC นะครับต้องมา คอยดูเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับอย่าทำให้มันเป็นเรื่องนะครับ ครัวป้าแตนนะครับอยากให้ลุงทำขึ้นมา เพื่อได้ให้พี่โอมกับน้ำมนต์เนี่ยออกมานั่งทานข้าวที่ห้องนะครับที่ห้องครัว เพราะพี่โอมจะไม่ค่อยออกมาจากห้องนะครับ ป้าก็เลยใช้กุศโลบายนะครับ
กุศโลบายอะไร อยากให้ทำครัวก็ทำครัวจะมีกุศโลบายกุศโลบายอะไร จะกินข้าวที่ไหนก็กิน เอามาจากไหนกุศโลบายพูดอะไรให้ครัวกับพี่กุศโลบาย ให้โอมเอามากินข้าว ให้โอมเอามากินข้าว
กุศโลบายให้พี่โอมออกมากินข้าวข้างนอกนะครับ มันไม่ใช่กุศโลบายหรอกกุศโลบาย เพราะฉะนั้น FC นะครับที่คอยจะมาถามมาเรื่องทำไมลุงไม่นั่งทานข้าวกับลูกกับเมียนะครับไม่เป็นไรนะครับปกติลุงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนใครที่ FC ท่านใดนะครับที่นั่งทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย นะครอบครัวอบอุ่นนะครับนั่งทานข้าวกันทุกมื้อก็ต้องมีหน้ามีตามีลูกมีพ่อมีแม่นะครับ ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย ครอบครัวอบอุ่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอด บางทีย่าอาชิป้าในบ้านทำกับข้าวทิ้งไว้นะครับ บางทีลุงก็ไม่มากินนะครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะตาไก่ หรือมะนาวโห
บางทีก็มาบางทีก็ไม่มานะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา ก็เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตนะครับ FC ที่เป็นเพื่อนไลน์กับลุงนะครับ ที่ลุงได้เอ่ยชื่อไปนะครับที่เป็นตัว N นะครับตัว U แล้วก็ CH ตามด้วยเลข2ตัว88นะครับ ลุงขออนุญาตบล็อกออกจากเพื่อนไลน์นะครับนะเพราะลุงไม่อยากจะเก็บมาใส่ใจนะครับ
เห็นไหมคะ ไอ้พวยก็อธิบายยาวเหยียดและมี FC ส่งรูปเปรี้ยวมาให้ดูด้วย ดังนั้นเรื่องเปรี้ยว มันเป็นประเด็นที่คนของฝั่งเขาเองก็สนใจ สนใจจนไอ้พวยรำคาญถึงขนาดต้องบอกว่าจะบล็อก FC คนนั้นไปเพราะเป็น FC ที่ add ไลน์กันไว้ด้วยนะคะ นั่นคือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ได้ยินเสียงอีเถิดแวดเสียงออกมาไหมคะ เพราะระหว่างที่ไอ้พวยนั่งกินข้าวอยู่ข้างนอก อีเถิดกับลูกก็นั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน เขาแยกกันกินข้าวอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ไอ้พวยเนี่ย พอพูดถึงว่าที่สร้างครัวให้เพราะว่าอยากให้ลูกชายไอ้ลูกคนโตเนี่ยออกมากินข้าวข้างนอกบ้าง ไม่งั้นก็คือจะนั่งคือวันๆนึงไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องกินข้าวหน้าเกมกินข้าวหน้าเกมกินข้าวหน้าเกมความสัมพันธ์ครอบครัวมันไม่มี อีถึกก็เลยอยากให้สร้างห้องครัว แต่ในที่สุดพอสร้างห้องครัวแล้วผัวก็ไม่กินข้าวด้วยอีก แทนที่จะ ให้เวลาอย่างน้อยมื้อเย็นกินข้าวพร้อมกันควรจะนั่งกินกับลูกกับเมีย แล้วมื้อเที่ยงค่อยกินกับพวกยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้แต่ไอ้พวยเช้าเที่ยงเย็นนั่งกินข้าวกับยูทูบเบอร์ นี่คือสิ่งที่กลุ่นอยู่ในใจอีเถิดจนอีเถิดต้องแวดออกมากุศโลบายอะไร โอ้โหมันเสียงปากแจ๋วนั่นน่ะ นั่นถ้าไม่มียูทูบเบอร์อยู่สงสัยโดนสันแข้งไปแล้วค่ะ ไอ้พวยก็ออกมาอธิบายยาวเหยียดพยายามจะพูดถึงว่าเปรี้ยวก็เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานเขาพูดหลายครั้งแล้วนะคะแต่ทุกคนก็ยังไม่หมดความสงสัยเพราะมันแปลกๆและโดยเฉพาะ เหมือนกับว่าเปรี้ยวมาอยู่ที่นี่ถ้าเปรี้ยวกับบ่าวนุออกตัวกันจริงๆจังๆว่าเป็นแฟนกันเขาจะคบหากันอาจจะลดปัญหาตรงนี้ได้นะคะ อาจจะลดปัญหาตรงนี้ได้แต่นี่มันเหมือนกับว่า เปรี้ยวดูลอยชายแล้วบางทีสายตาที่ไอ้พวยมองเปรี้ยวมันทำให้ FC เขาเองก็ยังสงสัยบางครั้งไอ้พวยก็มองด้วยความเอื้อเอ็นดูและความเอ็นดูที่มีไปถึง ลูกของเปรี้ยวมันทำให้ความรู้สึกว่าไอ้พวยน่าจะอยากได้ลูกผู้หญิงอีกสักคนหนึ่งอีเถิดก็พูดอยู่ว่าคืนนั้น วันเมื่อวานนี้เองยังพูดถึงเรื่องจะทำลูกเพราะว่าน่าจะมีใจกลุ่นๆอิจฉาเมเดที่จะได้ลูกแฝดหญิงชายตัวเองอยากทำบ้างผัวก็ไม่ให้แตะลำมันซะอย่างนั้นก็เลย ต้องมานั่งอธิบายกันดิฉันแนะทางแก้ปัญหาให้ค่ะเปรี้ยวต้องเปิดตัวกับบ่าวนุล่ะว่าคบหากันเป็นแฟนมันจะได้หมดปัญหา FC จะไม่ได้ไม่ต้องมาถามนี่กูไปที่แทนเขาทำไมวะกูไม่ใช่ FC เขาซะหน่อย นั่นแหละค่ะแต่มันยิ่งเห็นว่า ไอ้พวยสนุกมีความสุขมากกว่าในการนั่งกินข้าวกับยูทูบเบอร์เดี๋ยวไปดูให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ คราวนี้เป็นคลิปช่องมนโอมนะคะถ่ายโดยเสือพาไปหลังจากที่เสร็จการมุงหลังคาไอ้พวยลงมาแล้วก็เข้าไปในครัวแล้วก็ถ่ายว่า คุณนายสวนผักทำกับข้าวไว้อุ้ยน่าอร่อยทำกับข้าวไว้รอผัวนะคะแต่ทีนี้ปัญหามันคือตอนช่วงปลายๆของคลิปเนี่ย ช่องนี้เข้าไปถ่ายหม้อแกงไก่ของย่าอาชีเข้าให้มันก็เลยกลายเป็นปัญหากลายเป็นชนวนการแยกไปกินข้าวที่ครัวกลางของไอ้พวยเห็นไหมคะพอเห็นหม้อแกงไก่กลิ่นหอมน่าอร่อยไอ้พวยก็เลยมากินข้าวกับย่าอาชินะคะโดยปล่อยให้เมียกับลูกนั่งกินข้าวฝีมือจืดชืดที่เมียไอ้พวยทำเอาไว้ค่ะ ดิฉันว่าสิ่งที่ทำให้พวยไม่อยากไปกินข้าวกับเมียกับลูกคือหนึ่งไม่ค่อยสนุกสองคือเรื่องอาหาร ดูเหมือนพวยจะชอบอาหารบ้านๆจริงๆมากกว่าไปนั่งกินบวบผัดไข่หรืออะไรที่มันจืดๆชืดๆไอ้พวยชอบแบบนี้มากกว่า ที่แปลกก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้พวยกับอีเถิกโดยเฉพาะอีเถิกอวดว่าลูกตัวเองชอบกินไข่ชอบกินง่ายๆเด็กชอบกินง่ายๆ พอมามีครัวแม่ทำเห็นไหมคะเริ่มต้องมีผักต้องมีอะไรแต่ก่อนให้ลูกกินแต่ไข่เจียวไข่ดาวไข่เจียวไข่ดาวอยู่ทุกมื้อเป็นเวลาแรมปีที่ทั้งท้ายบ้านทั้งย่าชิทำแต่ กะเพราไข่ดาวไข่เจียวไข่ดาว แต่เรามารอดูกันนะคะว่าครัวใหม่อีเถิกจะเห่อขี้ใหม่หมาหอมเห่อได้นานเท่าไหร่ทำอาหารให้ลูกได้เท่าไหร่ ต่อไปก็อาจจะเป็นลักษณะก็ซื้อแกงถุงมาแล้วก็ให้อุ่นกินกัน ไม่งั้นก็ให้ย่าอาชิ เข้ามาทำ เป็นขี้ข้าทั้งในครัวกลางทั้งในครัวของมันเองด้วยไว้รอดูกันต่อไปค่ะแต่เรื่องไอ้พวยกินข้าวที่ไหนตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญในนาอาจจะเป็นการจุดประเด็นดราม่าระหว่างไอ้พวยกับที่กินข้าวเพื่อที่จะกลบดราม่าหนิงเปรี้ยวขาหมูก็ได้ค่ะ